แดนหนึ่งกับแดนห้า
แล้วเราไปแดน
ฝั่งผมไปแดนสาม
ทีนี้ก็ย้ายไปแดนสี่เป็นไงฮะ
ผมไปแดนสาม
ไปแดนสามโทษทีพูดผิด
ผมไปแดนสาม บ้านเขตเจ็ดมีอยู่แล้วผมเข้าไปปุ๊บผมก็ไปยืนเป็นตัวยืนบ้านเขตเจ็ดเป็นพ่อบ้านก็ดูแลพวกเด็กบ้านแล้วนี้ก็ไป ซีพวกฝั่งธนแล้วก็ซีกับสปก็ซีต่างคนต่างซีสามบ้านเนี่ยมันจะเป็น
บ้านผูกเขาเรียกว่าบ้านผูกกัน
บ้านผูกมันจะมีบ้านผูกสามบ้านใหญ่ๆมีบ้านฝั่งธนบ้านฝั่งธนก็ก
บ้านบางโทน กบหล่อนะกบ
บรอกับ บางคุณเนตร
บางคุณเน่นะบางคุณเน่ก็คือว่าที่เคยออก
เป็นตัวยืน
EP กันละครั้งหนึ่งบายโค้กซีโร่ไปนะครับ
แล้วก็ไอ้ป่องสป
ป๋องสปก็คือเป็นพ่อบ้านสป
ป่องสป เป็นพ่อบ้านสปกับ เอกราช
แล้วเราส่วนเราก็เป็นตัวยืนบ้านเขตเจ็ด
ตัวยืนบ้านเจ็ดบ้านพวกนี้มันจะพูกกัน
ครับ ครับผม
มันก็รู้จักกันหมดแหละไอ้นี้มันมีเหตุการณ์นี้ไอ้ป่องวางงานบ้านชน กับฝั่งธน
มันเป็นยังไงฮะ
นั้นไอ้เต้อยู่เต้ชลบุรี